นุ่มมาก จริง ทุกคนซื้อได้เลย นุ่มมากจริง แต่ว่าทุกคนอาจจะเห็นว่ามันแบบดูเหมือนแฉะๆใช่ไหมคือเป็นคนชอบกินข้าวแบบนิ่มๆมากๆหน่อยอะไม่ได้ชอบกินข้าวร่วนๆถ้าใครชอบกินข้าวร่วนกว่านี้ก็ใส่น้ำน้อยนิดนึงหรือว่า 1.3 ก็ได้ตามที่เขาบอกข้างถุงแต่ว่า1ใส่ ข้อนิ้วอ่ะองคุลีหนึ่งเพราะว่าชอบกินข้าวที่มันนิ่ม ถูกด้วย เยี่ยม ข้าวหอมมะลิตาพวงเงินเฮ้ยข้าวหอมมะลิพวงเงินตราสำเภา ไหม14 กิโลนะทุกคนหนักมากโอ้ยเห็นได้นี่14 กิโลนี่ เขาจะมีวิธีหุงไว้ข้างล่างนี่ตรงนี้เห็นไหม ว่าถ้าหุงด้วยหม้อไฟฟ้าใช้อัตราข้าว1ส่วนต่อน้ำ 1.3 ส่วนอะไรแบบนี้ นี่ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ สินค้ามาตรฐานราคายุติธรรมจ้าข้าวหอมมะลิพวงเงินตราสำเภา ไปซื้อกดได้เลยทุกคนถูกมากถุงนี้14 กิโลยกไม่ไหวค่ะ
นี่หนึ่งเอาไปหุงมาให้ดูแล้ว หุงขึ้นหม้อมากแล้วข้าวนุ่มมากๆเลย แต่ถ้าถามถึงความหอมไม่หอมเท่าไหร่นะ แต่ว่าชอบความนุ่ม feel คล้ายๆข้าวญี่ปุ่นนะทุกคน ใครชอบ feel แบบนุ่มๆเหนียวๆหนึบๆหน่อยนะ เหมาะเลย
นุ่ม